ที่จะได้เห็นเขาวาดลวดลายในสนามค่ะ ครบถ้วนสำหรับประเด็นข่าวกีฬาเที่ยงวันที่นำมาฝากกันนะคะ
ต่อนะคะ สุดถักตรงแขนเนี่ย
ขอบคุณคุณรุ่งค่ะ
แขนที่เรา
ส่งท้ายข่าวเที่ยงวันนี้ไปชมความสวยงามของดอกไม้ป่าหายากที่กำลังบานสะพรั่งอยู่ในทะเลทรายแคลิฟอร์เนียของสหรัฐกันค่ะ
เนี่ย จุดเริ่มต้น คุณสุก็ มองแล้วดู คุณสุก็มาถึง จุดที่เรามาร์กไว้จุดเริ่มต้นเราก็ เชื่อมตรงนี้
สวัสดีค่ะ
จบตรงห่วงเล็กๆใช่ไหมแล้วก็อดอปเข้ามาในห่วงอดอปเข้ามาในห่วง แล้วก็ขึ้นเสานะคะ เสาสี่ค่ะ นี่สุดูแล้วก็ ฟังไหม แล้วก็นับดูสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 12 ดอก เรานับตรงนี้ดิ นับดูตรงนี้ตัวนี้1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 10 11 12เท่ากัน12 ดอก โอเค ตรงนี้เราก็ ทำเหมือนเดิมเนาะ เราจะลดลงเลยไหมลดลงเลยแล้วก็ลดอย่างนี้ค่ะ ลดตรงนี้เป็นที่โซ่2ก็เป็นโซ่1กันในโซ่1แล้วก็เอก โซ่4เหมือนเดิมค่ะ โซ่4เหมือนเดิม แต่เราลดตรงนี้ โซ่1ลดตรงเสานะคะ เป็น1ปกติเราเป็น2ใช่ไหมตอนนี้ก็กันในโซ่1กันเดี๋ยวมันก็ตีบลงเอง สี่ขากันในโซ่1แล้วก็มาเอก แล้วก็โซ่4เอกเห็นไหม ไม่มีอะไร ถ้าวิธีลดเราก็หาวิธีที่มันไม่ ทำให้มัน แตกต่างลายมันยังคงอยู่อะไรเงี้ยเราอย่าไปลดแบบ อะไรที่มันมองเห็นว่า ผิดแตกกับที่เราหามา 3 4แล้วก็ถัก ตัวนี้ ก็น่าจะ ได้แล้วนะแขน พอเราได้จำนวนดอกเท่ากันแล้ว12ดอกก็ได้ดอกแล้วก็โอเคละ เนี่ยเราวันเราเด็กกันสุดทำให้ดูว่าเราเนี่ย มันเป็นโซ่หนึ่งจากโซ่สอง กันในโซ่สองมันเป็นโซ่หนึ่ง จากโซ่ห้าโซ่สี่ไหมคะ นี่คือวิธีลดนะ
เพราะสถานีตำรวจสั่ง มีสิ่งกีดขวางเครื่อง ที่พวกออกเวรพัก และนั้นมีทหารอย่างน้อย20 นายอยู่
เดี๋ยวต้องเงียบละง่วง
เอาไปเพิ่มมันไม่มีทางเข้าไป มีทาง
เอ็กโซ่สี่
แผนที่ว่าความคิดห่วย
นะ เริ่มจะแคบลงแล้วนะ เริ่มแคบแล้ว แล้วถ้าตอนนี้ก็แคบแล้วตอนนี้ก็ถักอย่างเงี้ยตลอดเลย ตัวนี้ก็เหมือนเดิม โซ่หนึ่งกันด้วยโซ่สองโซ่หนึ่งกันด้วยโซ่สอง ดอกนี้ไม่เปลี่ยนนะคะตัวนี้เรามาเปลี่ยนเป็น จาก เสาหนึ่งกันด้วยโซ่สองมาเป็นเสาหนึ่งกันด้วยโซ่หนึ่งแค่นี้เองมันก็จะหลังเข้าไปนะพอได้แล้วเราก็ ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ ถักมาจนให้มันได้จำนวนดอกเท่ากันนะคะ สึกคุณสุจะทำ1 2 3 4ดอกที่4ก็ มีแต่ขาแล้วก็ทำทึบ ทึบแล้วก็โซ่สี่แล้วก็โซ่สามแล้วก็ดอกแค่ไหนนะ จะจบ เพราะว่าคุณสุต้องการให้มัน ใกล้เคียงกับชายนี่คือใช้เสื้อ ตอนแรกว่าทำแบบนี้ถ้าทำนี้คือมันจะบาน ถ้าทำแบบนี้มันจะบาน เราเลยต้องตีเส้นทึบเนี่ยเพื่อให้มัน หลังเข้าตอบเข้ากับแขนเราเพราะว่าแขนคนเนี่ยก็คือมันจะใหญ่แล้วก็จะเรียวลง เราเลยต้องทำให้มันตอบลงเห็นไหมคะ ตอบลงเนาะโอเคค่ะคุณสุอัดแค่นี้เนาะ